ค่ะ รวมรถมือสอง jk นะคะ หลายๆท่านนะคะ อยากได้รถราคาหลักหมื่นนะคะ ที่ราคาไม่แรงมากนะคะ คันนี้มาแล้วค่ะทุกท่านตามหากันหลายท่านมากเลยเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ Mitsubishi e car นะคะ คันนี้เน้นขายตามสภาพเลยนะคะ เป็นรถเก๋งปี ศูนย์ห้า เครื่องยนต์หัวฉีดค่ะ ความร้อนปกตินะคะ รอบคันก็จะมีตำหนิบ้างบางชิ้นบางจุดตามรูปนะคะทุกท่าน หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เอกสารชุดโอนมีครบ ภาษีพรบปี หกหก แอร์เย็นกระจกไฟฟ้านะคะ ซื้อไปสามารถขับกลับบ้านได้เลยค่ะ ในราคานี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ขายตามสภาพนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเข้าไปชมรถด้วยตนเองก่อนค่ะ รถอยู่ที่ลาดพร้าว สิบเก้า นะคะ ติดต่อโดยตรงไปตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปค่ะ เป็นเบอร์โทรผู้ขายรถยนต์คันนี้โดยตรง ท่านสามารถติดต่อนัดหมายเจรจาคุยเกี่ยวกับรถหรือต้องการนัดดูรถนะคะ ติดต่อสายตรงไปได้เลยค่ะทุกท่าน เพราะทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากท่านถูกใจยังไงสามารถติดต่อกันได้โดยตรง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ